ผู้หญิงที่ตายด้านในความรักเป็นแบบนี้ ข้อ 1 คุณไม่คิดที่จะมีใคร นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าการที่คุณเนี่ยอยู่คนเดียว คุณมีความสุขมากกว่า คุณอยู่กับครอบครัวเนี่ยคุณรู้สึกว่าอบอุ่นมากกว่า คุณอยู่กับเพื่อน คุณรู้สึกว่าคุณสนุกสนานมากกว่า ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะเคยมีแฟนมาแล้ว แล้วคุณเนี่ยได้ลองมาอยู่คนเดียว จึงทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่มีแฟนอีกเลย หรือเรียกง่ายๆก็คือตายด้านเรื่องความรักนั่นเอง หลายๆคนนะคะอาจจะเคยมีประสบการณ์ด้านความรักที่แย่ๆที่ไม่ดีมาก่อน จึงทำให้คุณนะคะไม่คิดที่จะมีใครอีกเลย ข้อ 2 นะคะ คุณรู้สึกเบื่อเวลาที่คนมาจีบ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยได้ออกไปข้างนอกไปสังสรรค์กับเพื่อน แล้วมีผู้ชายเนี่ยมาจีบคุณ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่สวยใช่ไหมคะ แต่คุณรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมถึงมาจีบฉันนะ คุณรู้สึกเบื่อ คุณรู้สึกหงุดหงิด คุณไม่อยากสานสัมพันธ์กับใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาจีบคุณ และนี่แหละที่ทำให้คุณนะคะ เป็นคนที่เฉยชาในด้านความรัก การที่ผู้หญิงเฉยชาในด้านความรัก นั่นมันเป็นเพราะว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเพียงพอกับเรื่องความรักแล้ว อาจจะเคยโดนแฟนนอกใจ อาจจะผิดหวังมาก่อน จึงทำให้คุณเนี่ยตายด้านในเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ข้อ 3 โสดมานานจนไม่คิดจะมีใคร ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เป็นคนที่ชอบทำงานมากๆเลย จึงทำให้คุณเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมีแฟน ดังนั้นแล้ว เมื่อคุณโสดมานาน คุณเลยชินนะคะ กับการที่คุณเนี่ยแบบว่าต้องอยู่คนเดียว หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณคิดว่าอุ๊ยไม่จำเป็นแล้วมั้งชีวิตเนี้ย ฉันไม่มีใครก็ได้ ฉันสามารถอยู่โดยลำพังได้นะคะ คุณจึงตัดสินใจที่จะไม่มีแฟน เพราะว่ากรณีเนี้ยคุณนุชเห็นมานานมากแล้วนะคะ พอเลยอายุ 40 อัพขึ้นไปเนี่ย คุณก็คิดว่าเอ้ย ฉันไม่จำเป็นต้องมีแฟน ไม่มีลูก ฉันก็สามารถเลี้ยงดูตัวฉันเองได้ ข้อ 4 คุณชอบอยู่คนเดียวมากกว่า หลายๆคนอาจจะเคยมีแฟนมาแล้ว แล้วแบบว่าอาจจะมีแฟนที่ชอบจู้จี้จุกจิก ไม่ให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น พอได้เลิกลากันไป คุณก็เลยตัดสินใจว่าอุ๊ย ฉันอยู่คนเดียวดีกว่า ฉันอยู่คนเดียว ฉันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ฉันสามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวฉันเองได้ ไม่มีใครที่แบบว่ามาคอยห้าม คอยจู้จี้จุกจิก หรือว่าบ่นว่าห้ามทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะ ดังนั้นแล้ว ผู้หญิงที่เฉยชาในด้านความรักนะคะ เขาจึงชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ข้อ 5 นะคะ คุณมีโลกส่วนตัวสูง โดยปกติแล้วผู้หญิงที่มีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยจะชอบอยู่แต่บ้านนะคะ อ่านหนังสือ ทำงาน ทำความสะอาดบ้าน หรือแม้กระทั่งเล่นกับน้องหมา น้องแมวอะไรแบบนี้ ไม่ค่อยออกไปข้างนอก ซึ่งคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยจึงทำให้คุณเนี่ยเฉยชาตายด้านในด้านความรักนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะคะเช็คดูได้เลยนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เฉยชาในด้านความรักหรือว่าตายด้านในด้านความรักหรือเปล่า คนที่อยากโสดนะคะ คนที่ต้องการจะโสดเนี่ยมันก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าคุณสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข คุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ คุณไปไหนมาไหนเนี่ย คุณไม่ต้องคอยรายงานใคร คุณทำอะไรก็ได้นะคะ และนี่ก็คือนะคะ ข้อดีของคนโสด คุณเช็คดูนะคะ สาวๆว่าคุณเป็นคนที่เฉยชาในด้านความรักหรือเปล่า แล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณฟังบ้างนะคะ